เอาลงชั้น2แล้วครับ งานปากบ่อทีแรกว่าจะเอาแค่ชั้นเดียวเนาะ เอาแค่ตื้นๆแค่นี้แหละไปมาเจ้าของสระเดินมาดูเห็นว่ามันตื้นเกินไปครับ สระหนึ่งงานครับตื้นเกินไป ไปมาไปมานู่นแหละครับลงอีกชั้นหนึ่ง กะว่าถมให้เต็มนี่พอดีเลยไร่กว่าๆ เอาดีครับยังไม่ต้องย้าย <laughs> ยังอยู่อีก เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube รถดั้มซิ่งโนนดินแดงครับ วันนี้ก็ตังออกครับวันนี้ตั้งแต่หลังสงกรานต์ มา เพิ่งตังออกครับ ก็ได้นิดๆหน่อยครับถึงไม่ถือว่าเยอะพอแต่ใช้อยู่ ได้คนละ 5-6 พันครับช่วงนี้ เพราะว่าช่วงก่อนปิดฤดูกาลก่อน ปิดสงกรานต์น่ะ ไม่ค่อยได้วิ่งงานกัน วิ่งงานกับปิดกับปอยเนาะวันสองวัน ก็ได้คนละ 5-6 พันพอแต่ได้ใช้ก่อนครับ ก็ไม่สุดบูมครับไม่สุดบูมนี่ ลงไปไม่ลึกเท่าไหร่ รอบนี้คนละ5เที่ยวครับรอบนี้ เพราะว่าจะค่ำแล้ว ตะวันจะตกดินแล้วครับนี่ ก็เลยเอาคนละ5เที่ยว เอาคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงอะไรดีมี FC ถามมาเนาะ ผมก็ลืมชื่อแล้วเนาะผมลืมทำคลิปให้เลย ถามมาว่า ขับรถดั้มนี่ต้องมีฝีมือไหม มีฝีมือไหมขับรถดั้มนี่ต้องใช้ฝีมือหรือเปล่า ถ้าไม่มีฝีมือล่ะขับได้หรือเปล่า อันนี้นี่ ผมบอกได้เลยครับขับได้ครับ ไม่มีฝีมือก็ขับได้ครับเพราะว่าทุกคนต้องหัด ยังไม่มีใครเป็นมาเลยครับต้องหัดก่อนเนาะต้องศึกษา ก่อนเนาะก่อนจะมีฝีมือเนาะ ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีใครมีฝีมือหรอกครับ ถ้ามาปุ๊บขับเป็นขับมีฝีมือเลยมันก็ไม่ใช่เนาะ ผมบอกไปเลยครับว่าขับได้ครับ ไม่มีฝีมือก็ขับได้เนาะ แล้วเราจะทำแบบไหนล่ะจะให้มันมีฝีมือจะให้เป็น ให้ขับแบบมืออาชีพอย่างเขาเนาะ ขับมืออาชีพอย่างเขาฮะ ข้าวโพด กินเลยเดี๋ยวถ่าย YouTube ก่อน ก็อันดับแรกนะครับถ้าว่าเอาสมมุติว่ามาหัดขับเนาะ ขอทำความเข้าใจก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขับได้กับขับเป็นไม่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อขับได้นี่ก็คือว่าได้ครับเดินหน้าถอยหลังขับไป ตรงนั้นตรงนี้ได้เนาะ แต่ว่า เวลาไปเทดินเนาะไปเทดินถอยเททางแคบๆเข้าไม่ได้อันนี้ว่าเขาเรียกว่าขับได้ครับแต่ขับเป็นเนี่ยก็คือว่าขับได้ขับเป็นถอยเป็น ถอยไปเทดินทางแคบๆเป็นอ่านงานเป็น เขาเรียกว่าขับเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ขับเป็นนี่คือว่าเป็นทุกอย่างเนาะ มีฝีมือด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ามืออาชีพครับขับเป็นเนี่ยเนาะ มีสองกรณีขับได้กับขับเป็นนี่ไม่เหมือนกัน <laughs> เอ้า แล้วพูดถึงคนที่ขับได้เนาะขับได้แต่ว่าถอยเททางแคบๆไม่ได้เด้อ ผมก็จะบอกวิธีแบบนี้เนาะ เวลาเรา จะไปเทดินนี่แหละขับกับเขาเหมือนประวัตินี้ขับรถยังไม่เป็นเนาะขับได้เนาะ เวลาไป เทดินกับเขาเนาะขับไปได้อยู่ไปเทดินทางแคบๆเราก็สังเกตดูคนไหนที่ขับมีฝีมือเนาะ สังเกตดูเขาถอยแบบไหน ดูหน้างานแบบไหนสังเกตเขาวิธีเขาถอยเนาะ ผมก็จะพูดยังไงดีล่ะ ก็บางทีก็ศึกษาใน YouTube ด้วยครับหลายๆช่องเขาก็ไปถ่ายตอน รถดำไปเทกันเนาะ ก็ผมไม่ได้ขับ เป็นเลยเนาะผมก็มาดูศึกษาใน YouTube ของรถดัมซิ่งดินด่วนด้วยก่อนผมจะออกรถดำมาเนาะ ศึกษากับเขาแล้วก็ ลักจำ สังเกตดูคนไหนที่ขับเซียนเซียนพูดง่ายๆเลยขับเซียนเซียนเนาะเพราะสังเกตดูถ้าขับถอยเข้าไม่ได้จริงๆเราก็อาศัย ให้คนในทีมงานนี่แหละที่ขับเป็น ครับถอยเข้าให้เหมือนอย่างผมไปธุระเนาะบางทีผมให้ลูกชายผมมาขับแทน ไอ้น้องเอิร์ธนะมาขับแทนครับน้องเอิร์ธบางทีทางแคบๆเข้าไปเทดินไม่ได้ผมก็ให้วานไปบอกเสี่ยแจ็คครับให้ถอยไปเทให้เนาะประมาณนี้แหละ เราก็ยังไม่มีฝีมือเนาะเราก็ต้องอาศัยเขาถอยให้ก่อน ผมเปรียบเทียบกับน้องเอิร์ธเนาะน้องเอิร์ธมันถอยเททางแคบๆไม่ได้ เราก็ต้อง ฝากฝังให้คนที่มีฝีมือเลยครับรอคอยดู คอยดูแลด้วย <laughs> ก็จะประมาณนี้เลย คอยดูแลให้เราเนาะ แต่ช่วงนี้โควิดครับเลยไม่ให้บักเอิร์ธมา แต่ทุกวันนี้เขาเริ่มขับคล่องแล้วไอ้บักเอิร์ธเนี่ย ถอยเทเขาแคบๆก็ได้แล้ว เราก็ต้องอ่านดูหน้างานด้วยครับหน้างานที่แคบๆเนาะ ถ้าทางแคบๆเราก็ต้องลงไปดูหน้างานก่อนว่าเข้าไปเอาหัวเข้าไปก่อนได้หรือเปล่าเอาหัวเข้าไปแล้วจะกลับออกมาคืนได้หรือเปล่าเนาะเราก็ไปดูหน้างานไปอ่านงานดูก่อน ถึงจะเข้าไป หรือว่าถ้าเข้าไปแล้วเอาหัวเข้าไปแล้วกลับคืนไม่ได้เราก็ต้องถอยเข้าไปดีกว่าครับ ถอยเข้าไปง่ายที่สุดครับถ้าทางแคบๆเนาะ นี่แหละครับ ขับได้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องมีฝีมือก็มาขับได้เนาะเราต้องเรียนรู้กันก่อน ถึงจะมีฝีมือ
ป่าน้ำท่อง กิโลโมมันงี้ ยืนมัน
แล้วก็ถอยเข้า รถถอยเข้าแมคโครนี่แหละรถแมคโครเนาะ ผมก็เคยพูดไปในคลิปก่อนอยู่ว่าถอยมองกระจกมองข้างซ้ายขวาให้แต่ มันตรง มือแมคโครบุ้งกีแมคโครอยู่กึ่งกลางระหว่างกระบะเราเนาะเราก็ถอยเข้าไปเลย กะเอาให้ตรงๆแล้วก็ฟังเสียงแตรอาจารย์กบอย่างเดียวเลย พอเสียงแตรปุ๊บเราก็เหยียบเบรก เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกทันที เพราะว่าช่วงมันใกล้เนาะ PC 70มันแขนสั้นเนาะ อาจชน PC 70ได้แต่อาจารย์กบไม่ให้ชนอยู่แล้วครับ ถ้าจะมาถึงก็เอาบุ้งกีลงทันทีเลยดันไว้ แต่ต้องใช้ฝีมือเลย ขับรถดั้มนี่ต้องใช้ฝีมือครับ เพราะว่าถ้าว่าเราไม่มีฝีมือ อาศัยให้แต่เขาถอย เทหน้างานให้เนาะตรงไหนทางแคบๆอาศัยแต่คนอื่นถอยให้ คล้ายๆว่าเราไปเป็นตัวถ่วงเขาเลย ใช่ไหม เป็นตัวถ่วงทีมงานเลย เราก็ต้องศึกษา พยายามขับให้มีฝีมือเร็วๆให้เป็นมืออาชีพเร็วๆเนาะ จะได้ไม่เป็นตัวถ่วงของเขา อันนี้ทุกคนในทีมงานนี่ครับ ฝีมือกันทั้งนั้นเลยครับ ถอยเททางแคบๆนี่ โอ้ระวังยากมากเลยครับขับรถดำนี่วันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้เราวิ่งกันกี่เที่ยวเนาะ ระวังทั้งรถ ร่วมถนนหนทางด้วยกันระวังทั้งไปเทดิน กิ่งมะม่วงถูกไฟหัวเก๋งสารพัดระวังครับ บางคนก็พลาด ถูกแก้ม ชนหลักกระทู้บ้านถอยชนหลักกระทู้บ้านเบียดเสาบ้านบ้าง แก้มรถแตก ไหนรถป๋าชอมเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูครับรถป๋าชอมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู เอา นี่แหละครับ บาดแผลของป๋าชอม อันนี้ ตอนอยู่สุรินทร์ครับนี่ <laughs> อันนี้ถอยทางแคบเนาะเป็นรถช่วงยาวด้วย เบียดหลักกระทู้บ้านครับเบียดรั้วบ้านเนาะ นี่แหละครับบาดแผล ฮีโน่เขียวของผมก็จะเป็นตรงนี้เนาะอันนี้เบียด รั้วบ้านเหมือนกัน บางทีเราระวังแต่ข้างซ้ายเนาะแต่ข้างขวาไม่ระวังก็เบียด บางทีเราระวังแต่ข้างขวา ข้างซ้ายไม่ระวังก็เบียดนี่ครับนี่บาดแผล จะเป็นแต่ช่วงข้างหลังครับหัวไม่เป็นไร หัวยังอยู่เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย <laughs> โอ้หัวเหรียญว่าหัวกันไปเนาะพี่น้องเนาะ สาระแน่ตลกคบขันไปแน่เนาะ ก็จะเป็นนี่แหละครับเอามาแรกๆเลยผมเอามาได้ประมาณ7 วันเนาะผมไปเกาะ เปิงเลยครับกันชนมันจะมีชายล่างอีกชายล่างอยู่ประมาณนี้เนาะเปิง มันก็เลยเสียไปเลย เป็นแต่ตรงนี้แค่นี้แหละครับแต่หัวไม่มีอะไรครับ โอ้ถึงเวลาแล้วเนาะจวดๆแล้ว เอาไปดูต่อครับ สรุปแล้วก็ขับได้เนาะไม่ต้องมีฝีมือขับได้แต่ว่าเรา มาขับสมมติว่า FC หรือว่าพี่น้องอยากออกรถเนาะขับรถกระบะเป็น แต่ยังไม่เคยลองขับรถ6 ล้อสักทีเนาะแต่เรามีพื้นฐานมาแล้ว ยิ่งง่ายเลย ผมก็ขับรถกระบะเป็นเนาะก่อนผมจะออก6 ล้อ อีกอย่าง ผมก็ขึ้น6ล้อเลยเนาะซื้อ6ล้อมาผมก็ขึ้นขับเองเลยแต่เกียร์มันจะใส่ไม่เหมือนกันกับรถกระบะแค่นั้นเองเราจะหลงเกียร์แต่ประมาณ 2-3 วันแค่นั้นแหละ เราก็เรียนรู้ได้เร็ว เพราะเรามีพื้นฐานการขับรถกระบะมาแล้ว แต่ถ้าคนไหนที่ขับรถเกียร์ออโต้รถกระบะรถเก๋งเกียร์ออโต้มาก็ ต้องเรียนรู้ใหม่เลย เพราะว่ามีคลัตช์เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะเพราะว่าเกียร์ออโต้มันมีคลัตช์เนาะ แต่ก็ไม่ยากครับเรียนรู้ใหม่นี่เพราะว่าเรามีพื้นฐานอยู่แล้ว เอาสรุปใครมีพื้นฐานขับรถกระบะเนาะรถกระบะหรือรถเก๋งแบบเกียร์ธรรมดา เป็นอยู่แล้วเนาะก็สามารถขับรถ6ล้อได้เลย ผม ในปัจจุบันนี้นี่ผมคิดว่ารถ6ล้อขับง่ายกว่ารถกระบะรถเก๋งครับ ถ้าใครไม่คิดไม่เหมือนผมลองมีรถ6ล้อดู ถ้าขับรถใหญ่แล้วไปขับรถเล็ก มันยังไงหรอผมบอกไม่ถูกเนาะ เพราะว่ารถ6ล้อนี่หัวมันหันหัวมันตัดเนาะ หัวตัดเราอยู่โจ้ๆเลยมันตัด แบบไหนเนาะแต่รถกระบะรถเก๋งนี่หัวมันยื่นออกมาเนาะใช่ไหมล่ะ หัวมันยื่นออกมาเวลาเราจะออกสี่แยก คิดเหมือนผมไหมเวลาออกสี่แยก หัวมันจะยื่นออกไปก่อนใช่ไหมล่ะเรายังมองไม่เห็นรถ มาซ้ายขวาเนาะ มันจะมองรถยากแต่6ล้อนี่มองรถง่ายมากเลยครับอยู่สี่แยกเนาะ อยู่สี่แยกหรือจะออกโผล่ออกถนนอย่างนี้นะ พูดง่ายๆเนาะโผล่ออกถนนเราเห็นรถได้ก่อนเลย เพราะว่าหัวมันตัดนี่มันตัดแบบนี้เนาะมันตัดสั้น ไม่เหมือนหัวยาวๆออกมาเหมือนรถเก๋งรถกระบะ คิดง่ายๆเลย6ล้อหัวยาวหัวยาวกับหัวสั้นเนาะ หัวยาวมา <laughs> เรามองไม่เห็นเด้อถ้าว่าโผล่แต่หัวรถออกไปก่อนอยู่แล้วล่ะ หัวรถเครื่องรถมันอยู่ข้างหน้าเนาะ แต่หัวตัดนี่เครื่องรถเรานั่งทับเครื่องรถเนาะ นี่แหละคิดแบบง่ายๆนะผมว่า6ล้อแบบนี้นะ ขับง่ายมากเลย เพราะเราชินแล้วเนาะเราขับทุกวันทุกวันเราคุ้นชิน นานๆไปจับรถกระบะทีนึงนี่ หลงเกียร์เลยหลงเกียร์เลยผม สรุปแล้วท่านใดพี่น้อง FC ท่านใดที่คิดจะออกรถ6ล้อเนาะก็ได้ครับถ้ามีพื้นฐานขับรถกระบะเป็นแล้ว ไม่ต้องกลัว อะไรนี่ โอ้ไม่เอาเอาเลยเอาเลย เนี่ยเอาถึงเวลาถอนแล้วครับ บางโรดครับจะเอาไปให้เสียแจ็คแล้วนี่ แจ็คอะไรดอกนั่น เหล้า ผงละวะนั่น ถึงเวลาถอนแล้วใกล้จะมืดแล้วครับเนี่ย ถึงเวลาแล้วก็ทำงานไปด้วยเนาะวิ่งงานปากบ่อไม่ได้ออกถนนใหญ่ สามารถถอนได้พี่น้อง โอ้ งามมากเลยสวยมากเลยดินนี่ เอ้าโอเคเนาะ ขับเป็นกับขับได้ไม่เหมือนกัน <laughs> ขับเป็นเนี่ยก็คือว่าคน เป็นมืออาชีพเลยครับขับเป็นนี่แต่ขับได้นี่ เราก็ขับได้เนาะ ขับได้แต่ขับไปเทขับไปอะไรไม่เป็น เดินหน้าถอยหลังได้เหมือนผมนี่แหละครับผมขับรถไถได้เนาะแต่ผมขับรถไถไม่เป็น ไม่เป็นก็คือว่าดันดินเนาะดันดินไม่เป็น ขับเดินหน้าถอยหลังได้ อ้าวบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับนี่วิ่งงานปากบ่อกัน เอา เดวินเดเวียเลย อ๋อยังไงเนาะนี่ไปทางไหนเอาตรงนี้พอแล้วนะมาทำไมไปนู่นอีก อ้าวโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ